สวัสดีเพื่อนๆทุกคนสำหรับคนที่โง่ในการเล่นเกม12หางว่าไม่รู้ว่าร้านค้าแต่ละที่อยู่ที่ไหนเราจะเป็นคนไปบอกให้พวกท่านรู้เอง สำหรับมือใหม่เท่านั้นนะ เพิ่มความเร็วขออนุญาตเปลี่ยนชุด ถ้าท่านอยากรู้ว่าอาวุธ มันซื้อได้ที่ไหนบ้างถ้าไม่ใช่ของไอ้ลุงนี่ มันก็คือร้านตรงคุณอีฟคุณป้าอีฟที่แม่งรักการงานมากสุดๆเลย เราก็ไปกันต่อนะ นี่ไม่ใช่แค่การมาดูแต่เรามาทัวร์เมืองแสงไปในตัวด้วย ก็ สำหรับคนที่ยังไม่รู้ว่าพวกรีซีฟหรือว่ารีนิวอะไรงี้มันซื้อที่ไหนก็นั่นห้องสมุดนะ ที่อยู่ด้านหน้า สามารถเข้าไปซื้อได้กับคุณแพะที่อยู่ไหนหรือตัวอะไรสักอย่างนี่แหละจำไม่ได้ นี่ก็เป็นร้านแรกของสำหรับคนที่โง่ไม่เคยดูไม่เคยเล่น สวนแสงก็ไม่มีอะไรมากนะแค่มีช่วง อะไรเนาะก็เป็นตามเทศกาลว่าจะมีอะไร ส่วนข้างบนก็รู้ๆกันอยู่ว่าจะมีอะไรนะ ในวังเทพแสงก็น่าจะรู้ๆกันอยู่แต่สำหรับคนที่ไม่รู้ว่าจะไปวังเทพแสงได้ไงงงว่า เวลาแบบว่างๆไม่ต้องไปลง mission จะเข้าวังเทพแสงได้ยังไงเหรอ ก็ต้องทางนี้เลย แล้วท่านก็จะพบกับวังของเทพแสง มันก็เหมือนกับเทพมันก็เหมือนกับ mission 1/7ทั้งหมดเลย ยกเว้นแค่ว่ามันไม่มีอิทารุสแล้วเราก็อยู่ได้นานเท่าไหร่ก็ได้ เราก็ไปหาเลกุกันก่อนนะท่านจะสังเกตถ้าท่านสังเกตดีๆแถวเนี้ยสักที่หนึ่งในน้ำเนี่ยมันจะมีเปปปอนน่ะมันจะลอยน้ำอยู่ แล้วท่านจะสังเกตเห็นว่าฟาร์มันมี2ตัว ก็แล้วเราก็มาหาเทพแสงได้สำเร็จ มาดูซิว่าเทพแสงจะพูดว่าอะไร ช่างน่าเบื่อสินี้ แล้วเราก็ขอ จบการคลิปแค่นี้นะขอบคุณที่รับชมรับฟังคลิปที่ไม่รู้ว่าทำมาเพื่ออะไร นี้ด้วยขอบคุณมาก